ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ พระยาธรรมเอ๋ย ใคร ที่ปรารถนา จะเดินออกจากวัฏสงสาร ใคร ที่คิดว่าจะดับการเกิด ของตนเอง ใคร ที่มีความตั้งใจจริง ที่จะนำพาจิตแห่งตน ให้พ้นจากความเร่าร้อนทั้งหลาย ให้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติตามเช่นนี้เถิด พระยาธรรมเอ๋ย บุคคล ผู้ใด ที่พร้อมจะไปแล้ว ให้ ภาวนา และรักษาศีลห้าให้ครบ ลูกทั้งหลาย บุคคล ผู้ที่ฝึกฝนตน จากการรักษาศีลห้านั้น เมื่อเขา ได้ทำการรักษาศีลห้าแล้ว อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แน่นอนว่าจิตของเขา จะได้เข้าไปสู่ บุคคล ที่มีรายชื่อ ที่จะไปสู่พระนิพพาน ลูกทั้งหลายเอ๋ย บางที บางคน อาจจะคิดว่าการที่เรา จะเดินไปสู่ทางพ้นทุกข์นั้น เป็นเรื่องยาก บางคน คิดว่าต้องสร้างสั่งสม บุญบารมีมาเยอะแยะมากมาย บางคน ยังไม่ได้ทำและไม่เข้าใจเลย แต่ตน ก็คิดเอาไว้แล้วว่า คงจะไม่ ง่ายเลยที่จะทำได้ เลยทำให้ตนไม่ทำลูกทั้งหลายเอ่ย คนเรา เกิดมาแล้ว การที่จะทำอะไร ได้ทันทีทันใดนั้น ก็คงจะไม่ได้หรอกลูก แต่มันก็จะไม่ยากอะไรเลย หากว่าเรานั้น ได้มัน ฝึกฝนอบรมตน และพยายามทำแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้มาก ก็จะได้สักส่วนหนึ่ง ภพนี้สั่งสมไปภพหน้า ภพหน้าสั่งสมไปภพต่อไป เมื่อครั้งถึงเวลา เราก็จะไปได้เอง ลูกทั้งหลายเอ่ย บุคคล ผู้ที่ไม่ทำเลย เพราะมัวแต่กลัว มัวแต่คิดว่ายาก และตนทำไม่ได้นั้น คนผู้นั้นแหละลูก คือคนผู้เสีย เวลา ผู้เสียโอกาส เพราะแค่ความคิดของตน แท้ที่จริงแล้วลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราจะไปสู่พระนิพพานนั้น ไม่ได้ยากอะไรเลยลูก แค่รักษาศีลห้า ให้ครบถ้วน ศึกษา ในเรื่องของการ ดับการเกิด รู้เรื่องราว ของผู้นำทาง แต่ก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องรู้อะไรเยอะแยะมากมายหรอกลูก แค่มีความเชื่อว่าการดับการเกิดนั้น มีจริง ผู้นำทาง นำทางไปแบบไหน ศึกษาแค่พอให้เรามีความเชื่อ เพื่อเรา จะได้มุ่งมั่น ทำตามในสิ่งที่เรา ปรารถนาจะทำนั้น อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ลูกทั้งหลายเอ่ย ถ้าเรารักษาศีลห้า เชื่อในพระพุทธเจ้า ในชาตินี้แล้ว ต่อไป ชาติหน้าเกิดมาใหม่ บุญเก่า สิ่งที่เราได้รับนั้น ก็จะส่งผล ให้เรา ได้ไปเจอการปฏิบัติ ในชาติต่อไปและต่อไป ผู้ใด ที่ เริ่ม คิด จะออกจากวัฏสงสาร เพียงแค่รักษาศีลห้า ให้บริสุทธิ์ ในชาตินี้ ถึงแม้จะทำได้มากได้น้อย ก็ลองทำดู ฝึกฝนและทำได้ เพียงแค่รักษาศีลก็พอ บุคคล ที่จะเป็นองค์พระอรหันต์ได้ หรือสำเร็จทำได้นั้น ต้องมี การเวียนว่ายตายเกิด ถึง8ชาติ กว่าจะได้มาสำเร็จ เป็นองค์อรหันต์ ชาติที่หนึ่ง เริ่มจากการเข้าสู่ศาสนา รู้จักศีลห้า และรักษาศีลห้า ให้บริสุทธิ์ บางคน ก็อาจจะ เข้ามารู้จัก และอธิษฐานจิต ให้ได้พบกับศาสนา บุญตัวนั้น ย่างก้าวแรกตัวนั้นก็จะส่งกำลังของเรา ให้ไปในภพที่สอง ให้มา เจอกับศาสนา และมีโอกาสได้ศึกษามากเพิ่มขึ้น จนเรานั้น ได้บรรลุเป็น พระอริยบุคคลขั้นที่หนึ่ง และต่อไป ก็มาอีกไม่เกิน7ชาติแล้ว เราก็จะสามารถหลุดพ้นได้ ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่จะตกไปสู่จุดที่ต่ำนั้น เป็นไม่มี หากลูกนั้นสามารถ ประพฤติศีลห้าเพื่อสอบเข้ามา อยู่ใน อริยบุคคลขั้นที่หนึ่งแล้ว ต่อไปชาติหน้าพบใหม่ บุญบารมีเก่านั้น ก็จะส่งผลให้ลูก ได้วนกลับมาสร้างแต่สิ่งที่ดี ชดใช้เศษหนี้กรรมต่างๆเพื่อเข้าสู่ ความพ้นทุกข์ลูกทั้งหลายเอ่ย ชาติที่หนึ่ง ให้ตั้งใจ รักษาศีลก่อน ชาติที่สอง จะมาสำเร็จเป็นอริยบุคคล และก็จะกลับมาอีก ไม่กี่ชาติก็จะได้ไปสู่พระนิพพานเป็นแน่แท้ จงสมัคร ให้กจิตตน เดินไปสู่ทางพ้นทุกข์ ด้วยการรักษาศีลห้าเถิดลูกเอ๋ย เพราะจะมีภพชาติ นับถัดไปจากนั้น อีกไม่เกิน7ชาติ ก็จะพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดได้ เราจงฝึก ตนในการ ปฏิบัติ รักษาศีล ให้ครบ เพื่อ เป็น ย่างก้าวที่หนึ่ง ในการเดินสู่ ทางพ้นทุกข์เถิดลูกทั้งหลายเอ๋ย แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ได้ยาก ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ยากเย็นเกินกว่ามนุษย์เรา จะทำได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เพียงแต่ เราอาจจะไม่เข้าใจในหลักการธรรม เราอาจจะคิดว่า คงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และคงจะไปไม่ได้หรอกเท่านั้นเอง แท้ที่จริงแล้วถ้าเราตั้งใจจะไป ก็ไม่ยากอะไรเลยลูกเอ๋ย เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ชาติปัจจุบันนี้ จากการรักษาศีลห้าให้ครบ บุญบารมี ความดีที่เราสร้างสมไว้ ก็จะนำทางเรา ให้ไปในภพหน้าชาติใหม่ ไปเรื่อยๆจนกว่า ภพนั้นๆเราก็จะได้มาเพื่อสำเร็จเป็น องค์อรหันต์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย การที่เรา รู้เช่นนี้แล้ว เราจะฝึกตนให้เข้าถึงการดับการเกิด ถึงแม้ว่ามัน จะใช้เวลาอีกตั้ง 7-8 ชาติ แต่มันก็ดีกว่า เราต้องเวียนว่ายตายเกิด จนไม่รู้จักจบสิ้น ไม่รู้ อีกกี่ภพกี่ชาติ นับชาติไม่ได้เลย ในการเวียนมาเกิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย อย่างน้อยการที่เราเริ่ม รักษาศีลภาวนาในชาตินี้ อาจไม่ได้ทำให้เรา บรรลุเลยในชาตินี้ แต่ก็ไม่นาน เพราะแน่นอนว่า ไม่เกินอีก7ชาติถัดจากชาตินี้ไป เราจะได้สำเร็จเป็นแน่แท้ แต่หากว่าเรา ไม่มีการริเริ่มต้น ในการปฏิบัติเลย ยังไม่รู้ว่าเรา จะมาอีกกี่ชาติเหมือนบุคคล ที่ยังคงจะเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็ต้องไป ทุกข์ก็ต้องไป ลำบากเพียงใดก็ต้องไป และไม่มีทางสิ้นสุด อย่างน้อยการที่เรา ฝึกตนให้เข้าไปสู่ ทางพ้นทุกข์จากการ รักษาศีลห้าในชาตินี้เพื่อเตรียมการไว้อีก7ชาติต่อไปนั้น อย่างน้อยก็ทำให้เรา รู้ว่าเรานั้นเหลือระยะเวลาในการเดินทางในวัฏสงสารนี้ อีกนานเท่าไหร่ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงเปิดจิต เปิดใจแห่งตนให้กว้างกว้าง ให้ลูกนั้น ได้รับรู้และศึกษา ความเป็นจริงว่าการที่เราจะสำเร็จ เป็นอริยบุคคลขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3และที่4นั้น ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย แค่เรา ฝึกจากการรักษาศีลห้าให้ได้เท่านั้นเอง ลูกทั้งหลาย การรักษาศีลห้านั้น อาจจะยาก ยากถ้าหากว่าเรา คิดว่ามันยาก แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ถ้าเราคิดว่า มันไม่ยาก ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่แรงจูงใจของเรา ถ้าเรารู้แน่ชัดว่า ความทุกข์นี้ เกิดขึ้นอยู่ กับการเกิด เกิดขึ้นกับการเวียนว่ายตายเกิด เรา จะหยุดการเกิดของเรา และมีความอดทน เข้มแข็ง ในการที่เรา จะรักษาศีลห้า เอาตนเป็นที่ตั้ง พิจารณาว่าความทุกข์ใดบนโลกนี้ นั้นถ้าเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่ต้องการ บุคคลผู้อื่น เขาก็คงไม่ต้องการ เช่นเดียวกันกับเรา และอย่าละเมิด เบียดเบียนสร้างกรรมกับผู้อื่น เพราะแท้ที่จริงแล้ว การที่เรา สร้างกรรมกับผู้อื่นนั้นก็จะเป็นการ กลับมา มีกรรมกับตัวของเราเอง เมื่อบุคคลผู้ใด ที่ระลึกรู้เช่นนี้เขาจะไม่ทำการ เบียดเบียนต่อใครเลย เมื่อไม่เบียดเบียนต่อผู้อื่นเลยนั้น ย่อมรักษาศีลห้าได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงศึกษา ศีลห้าให้ครบ แล้วรักษาให้ได้ด้วยการเชื่อมั่นในเรื่องกฎของกรรม การประพฤติดีปฏิบัติดี จะทำให้ผู้อื่นไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา แล้วเรา ก็จะไม่ปรารถนาสร้างกรรม เมื่อเราไม่ปรารถนาที่จะสร้างกรรมกับใคร ศีลห้าก็จะครบ เมื่อศีลห้าครบนั้น เราก็จะสามารถ เข้าไปสู่ การที่จะหลุดพ้นได้ในอีกไม่กี่ภพไม่กี่ชาติข้างหน้าต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย ระบุปลายทางของตน โดยการฝึกฝนให้รักษาศีลห้าให้ครบเถิดลูก เพราะว่ามัน ไม่ใช่เรื่องยาก อะไรเลย ถ้าลูกนั้นได้ตั้งใจ ที่จะทำแล้วอย่างแท้จริง สาธุ